วัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของเรานะครับ วันนี้คลิปนี้จะพูดในเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ ในเรื่องของความน่าจะเป็นนะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูขอทบทวนความรู้ของนักเรียนก่อนนะครับ ถ้าเขาบอกว่าการใช้เศษส่วน การใช้เศษส่วนในการสื่อสารความหมาย เช่นมีสถานการณ์มาให้หนึ่งสถานการณ์นั่นก็คือขวดโหลใบหนึ่งมีลูกอมรสนม ห้า เม็ด รสบ๊วย เก้า เม็ด รสสลัดอยู่ สี่ เม็ด เราสามารถจะกล่าวได้ว่าขวดโหลใบนี้มีลูกอมรสนมอยู่ ห้า ส่วนจากทั้งหมด สิบแปด ส่วน หรือเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเอ่อเศษส่วนได้นั่นก็คือขวดโหลใบนี้มีลูกอมรสนมคิดเป็นเศษห้าส่วน สิบแปด นั่นเอง ขวดโหลใบนี้ยังมีลูกอมรสสลัดและรสนมรวมกันแล้วมีทั้งหมด เก้า ส่วนจากทั้งหมด สิบแปด ส่วน หรือเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นั่นก็คือเศษเก้าส่วนด้วย แปด นะครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ ครูจะสื่อสารว่ามันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นั่นเอง ต่อไปครับ หัวข้อที่เราจะต้องขึ้นเรื่องแรกในเรื่องของความน่าจะเป็นนั่นก็คือโอกาสของเหตุการณ์ ยังไงครูโอกาสของเหตุการณ์ มาดูความหมายของมันก่อนครับ เขาบอกว่าโอกาสของเหตุการณ์ในชีวิตจริงนักเรียนจะเคยพบเห็นคำว่ามีโอกาสที่ พบเห็นคำว่าคาดการณ์ว่า เจอคำว่ามีเกณฑ์ว่า มีความเสี่ยงที่ หรือเป็นไปได้ว่า คำเหล่านี้จะเป็นคำสำคัญที่จะแสดงให้ถึงเห็นโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้น เช่น เราจะเห็นคำเหล่านี้จากไหนบ้าง จากการรายงานข่าวต่างๆผ่านสถานีโทรทัศน์เนาะ มาดูซิ ตัวอย่างนะครับ เมื่อเราฟังข่าวหรือดูข่าวใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ นักข่าวเขาจะพูดว่า เอ่อ ดูสถานการณ์แรกก่อนนะลูก พูดว่ามีความเป็นไปได้ว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าจะเติบโตขึ้น เติบโตขึ้นมากกว่านี้ เขาบอกว่าในปีหน้าเศรษฐกิจอ่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเศรษฐกิจของเราอ่ะจะเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้ ซึ่งเราสามารถรู้ได้ไหมครับว่ามันจะเติบโตหรือไม่เติบโต เรายังไม่รู้ใช่ไหม มันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้น หรือจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับ ต่อไปมาดูกรอบช่องนี้ต่อครับ เขาก็ยังพูดต่ออีกครับว่าอัตราการว่างงานในปีนี้ลดลง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีเกณฑ์ว่าจะลดลงอีก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะมีเกณฑ์ใช่ไหมเขาบอกว่า มีเกณฑ์ว่าจะลดลงอีก สองจุดสี่ ในปีหน้า ต่อไปผู้ประกาศข่าวผู้หญิงต่อนะครับ เขาบอกว่ากรมควบคุมมลพิษ คาดการณ์ว่าในสัปดาห์หน้าจะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้น คาดการณ์เนาะ เห็นไหมคำว่าคาดการณ์ คาดการณ์ เราไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด หรือพรุ่งนี้มีโอกาส เขาบอกว่ามีโอกาส ใช่ไหมครับ เขาไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกนะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เห็นไหม เราจะเจอคำเหล่านี้เป็นไปได้ว่า คาดการณ์ว่า เอ่อ มีเกณฑ์ว่า มีโอกาส เห็นไหมครับ คำเหล่านี้จะพบเห็นจะคุ้นตาอยู่พอสมควรเนาะ จากตัวอย่างข้างต้นนะครับ ที่ผู้ประกาศข่าว ที่ครูให้ดูผู้ประกาศข่าวนะ เราจะเห็นว่าคำสำคัญเหล่านี้นะครับ ล้วนต้องการสื่อสารโอกาส สื่อสารถึงโอกาสหรือแนวโน้มที่เหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้น ในทางคณิตศาสตร์ของเรา เราจะเรียกโอกาสหรือแนวโน้มแบบเนี้ย เราจะเรียกว่าโอกาสของเหตุการณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในเรื่องของความน่าจะเป็นต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราขึ้นในเรื่องของโอกาส โอกาสของเหตุการณ์ แสดงว่าเราต้องรู้จักคำว่าโอกาสของเหตุการณ์ก่อน ถ้าเราไม่รู้จัก เราจะไม่สามารถไปในเรื่องของความน่าจะเป็นได้นะครับ มาดูใบงานของครูก่อน ใบงานข้อที่หนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่เนาะ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาโอกาส พิจารณาโอกาสของเหตุการณ์ต่างๆจากตู้ขายลูกอมสามตู้ ว่าเหตุการณ์ ว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้ ว่าตู้ต่อไปนี้มีเหตุการณ์นั้นๆจะเกิดขึ้นอย่างไร จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรืออาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อย่างแน่นอน แล้วเติมเครื่องหมายเช็คถูกลงในตารางให้ถูกต้อง มาดูใบงานครับ ใบงานของครูเขาบอกว่ามีตู้สามตู้ ตู้หนึ่ง ตู้สอง และก็ตู้ที่สามเนาะ และก็ตู้ที่สาม เขาบอกว่าตู้หนึ่งมีลูกอมสามสิบเม็ด ลูกอมสามสิบเม็ดนะ แต่ครูใส่สีอะไรไปทั้งหมด สีฟ้าทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ ตู้ที่สองมีห้าสิบเม็ด แต่ครูใส่สีอะไรครับ สีแดงทั้งหมด ตู้ที่สามมีลูกอมสี่สิบเม็ด เป็นสีฟ้าอยู่ยี่สิบห้า และเป็นสีแดงอยู่สิบห้าเม็ด อ่ะ มาดูต่อ อันนี้ สไลด์นี้อยู่ในใบงานของนักเรียนนะครับ ครูจะให้นักเรียนทำมาส่งครูนะ สไลด์นี้นะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่ง มันจะมีข้อที่เนาะ มีเหตุการณ์ สถานการณ์ที่กำหนดให้ ถ้ามันเกิดขึ้นนักเรียนก็ติ๊กเกิด ถ้าไม่อาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้ ก็ติ๊กตรงนี้ หรือคิดว่ามันไม่เกิดอย่างแน่นอน ก็ติ๊กตรงที่ไม่เกิดอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ป๋องไขตู้ ป๋องไขได้ลูกอมสีฟ้าจากตู้ที่หนึ่ง เขาบอกว่า ป๋องไขตู้ลูกอมสีฟ้าจากตู้ที่หนึ่ง เขาบอกว่าสีฟ้าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไหมครับ นักเรียนคิดว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไหม เพราะตู้ที่หนึ่งของเรามีแค่สีฟ้าไง ยังไงมันก็ต้องเกิดใช่ไหมครับ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน จบ จบแล้วข้อที่หนึ่ง ต่อไปมาดูโอกาสของเหตุการณ์ข้อที่สองต่อ พลอยไขได้ลูกอมสีขาวจากตู้ที่สองอ่ะ มาดูตู้ที่สอง ตู้ที่สองของเราเป็นสีอะไรนะ สีแดง แต่โจทย์บอกว่าจะไขได้สีขาวจริงไหม ไม่จริง เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ไหมครับ ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ใช่ไหม เพราะว่าตู้ที่สองมันเป็นสีแดงอะ แต่โอกาสของเหตุการณ์ที่โจทย์ให้มาของเราบอกว่ามันหยิบได้สีขาวอะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเป็นไปไม่ได้ครับ เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่าไม่สามารถ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน โอเคไหม โอเคเนาะ ตัวอย่างสองข้อครับ ต่อไปมาดูใบงานข้อที่ ก่อนที่เราจะไปดูใบงานที่หนึ่งข้อที่สองใหญ่นะครับ มาแวะดูสรุปตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ จากเหตุการณ์การไขตู้ลูกอมข้างต้น เราจะเห็นได้ว่าโอกาส โอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้นนั้น อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรืออาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออีกสถานการณ์หนึ่งไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถ้าไม่เกิดมันก็ไม่เกิด ใช่ไหมครับ มันจะเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน โอเคไหม ต่อไปข้อสองใหญ่ของเรานะครับ ข้อสองใหญ่ตรงนี้อยู่ในใบงานของนักเรียนเนาะ ให้นักเรียนทำตามที่ครูให้ใบงานไปได้เลยนะครับ แล้วเอามาส่งนะครับ วันนี้ หัวข้อของโอกาสของเหตุการณ์ ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้อีกนะครับ ใบงานของครูมีแค่สองข้อใหญ่นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ